มาเห็นอันนี้แหละพี่น้องเนาะ ก็สวัสดีสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อเนาะ ในตอนเวลาตอนกลับจาก สาละวันลงมาปากเซเนาะ บ่าวกี้มาแวะเบิ่ง ติบข้าวที่เขาเจ้าจักสานเนาะ เป็นฝีมือของคนลาวทั้งหมดเลยเนาะพี่น้อง เต็มเลยตามแคมทางเนาะ มาแวะเบิ่งแล้วก็สิซื้อเมือก่อน บ่ว่าจะเป็นติบข้าวอีหยังหลายๆอย่างเนาะ เครื่องจักสาน จักสานด้วยมือทั้งนั้นพี่น้อง มีแต่งามๆเนาะติบข้าว เอาบ่น้อย
คือยังเจ้า
เบิ่ง เฮาสิเบิ่งติบข้าวเบิ่งหยังแหน่
นี่ติบข้าว
ฮะ หลายอีหลีเนาะพี่น้อง สุดสายทางเลย พู้น มีครบเต็มเนาะ สองข้างทางเลย หลายเป็นหลาย เบิ่งเนาะ เป็นฝีมือของคนลาวทั้งนั้น จักสานด้วยมือทั้งนั้นพี่น้อง บ่ได้มีเครื่องจักรเนาะ
ซื้อหม้อดินน่
ะ หม้อดินชุดเท่าใด
เอาไปเฮ็ดจุ่มชุดหนึ่ง 50 บ่ หรือเท่าใด
55
45 บ่ได้บ่
45 ตัวน้อยเด้
ตัวใด เขาเจ้าปั้นอยู่ไสบ้าน
จังว่า
ตัวนี้นี่ อันนี้บ่ เขาเจ้าสานเอาเองแน่นอนนี่เนาะ
อันนี้
กระบวย
อีหยังน่
ะ เอาแนวตักขี้หมวกครับ
โอ้ เขาเอิ้นหยังวะ
เอานะ
กระบวย กระบวย
กระบวย
อันเท่าใด
15,000 ลดได้บ่
15,000 เอาอีหยังมาเฮ็ด หมากอีหยังวะ
มะพร้าว
แม่นบ่ มะพร้าว
มะพร้าวเขาจะมาขัด ขัด ขัด
15,000 ก็ประมาณ 50 บาทเนาะ 50 บาทพี่น้อง งามเลย
เอาอันหนึ่ง
ซื้อได้อันหนึ่งเนาะ
เอาดิ
สบายดีนางน้อย ดอกเบิงโอ้สวยงามดีเนาะพี่น้อง อิหยังวะเนี่ย ของหนึ่งเขาว่าซึ่งหนึ่งเขาว่า อันนี้บ่าวกี้กับบ่ฮู้คือกันเนาะว่าแม่นอิหยัง ตัวนี้ก็เป็นของ อันนี้เป็นกระซ่อง กระซ่อนเนาะพี่น้องบ้านข่อยเอิ้นกระซ่อนเด้อกระซ่อนเป็นกระซ่อนตองปลาแดกเนาะปลาแดกปลาร้า อันนี้เป็นกระซ่องตองปลาแดก อันนี้ก็เป็น ผ้าโต ผ้าโตผ้าตาก มีหลายแบบหลายชิ้น งามๆโอ้ เป็นอะไร ผ้าโตกซวยเขา บ้านบ่าวกี้เอิ้นว่าผ้าโตกซวยเขาราคา 50,000 กีบหรือประมาณ180 บาทพี่น้อง ถือว่าบ่แพงเนาะ แต่ความสวยงามถือว่า สุดยอดแล้วก็มีติบข้าว น้อยๆนี่อิหยังวะ อันนี้คืออิหยัง ติบข้าวน้อยๆน้อยๆน้อยๆ โอ้ ขับไวแท้เนาะ หลายแฮงพี่น้อง อยู่ที่ หลัก14เนาะ สถานที่เป็น หลัก14จากปากเซออกมาทางปากซองเด้อพี่น้องอยู่เมืองบาเจียงเนาะ ที่จะขึ้นไปปากซอง
เอาเตานำ
เอาละวะ
เอาแบบไหน
ก่อนกลับเนาะ
อันนี้ใส่ห้างไก่แต่ว่าเนาะ
แม่น ไก่งวดบ่ ทำไมถ้าไก่งวด
บ่นะห้างไก่อันนี้เฮานี่แหละ
เอาเตานำ
เอาตามน้ำมันหนึ่งบ่
ไว้กินหมอฮวน
เราก็หมอ
สุดเท่าไหร่
50 50
ก็จะปั่น
จุด100ร้อยเท่าไหร่
หม้อดินเนาะ
110
50 50
พอแล้ว110
180
โอ้ได้เงินเข้าหาบ่ โอ้
180 บาท ประมาณเงินไทย
เอาบ้างออกจากกันก็ได้เดี๋ยวย่านตกรถ
บ่ได้มาแต่
ละมาดดี
เป้
สำคัญ
เอาไว้เอาไว้
มาซื้อมาปากซองใช้รถจักรยังบ่แตก ซื้อบ่ซื้อ
ไส้ไว้ ไหนก็โอ้ กระบวย
งาม
มันเกม
แล้วมันอาบูดแต่หมอนี่
ความตื่นจะนอน หากระตือน
หางตื่น
ไปจ่ายเงิน
เมาหน่อยก็เมารถ
เมารถ เท่าไหร่ก็ทั้งหมดเท่าไหร่
65
65โอ้ คือเนี่ย
เมื่อกี้จ่ายเงินนะบ่กี้เงินหลาย
จ่ายเงินก่อน
ขาจ่ายเฮ้ย
เอา65
เอายังไง
65จ้า65
เอาเงินน้ำไฟหน่อยสิ เอาเงินใส่มาจาก
อันนี้เป็นเงินส่วนตัวด้วยพี่น้อง
บ่แม่นบ่เกี่ยวกันนะ
60 65
อ่ะใส่ นะ
ไป เดินทางเมื่อต่อไป
เอาขึ้นรถอยู่
สิไปเบิ่งหมักหมูก่อนซื้อหมักหมูมากินอีกก่อนพี่น้อง
มาหน่อยสิบ่โง่
เดี๋ยวให้ไปดำก่อนก็ได้
มาแวะเบิ่งหมักหมูเนาะพี่น้อง ซื้อหมักหมูมาให้แม่ก่อน โถ่ อุ้ยได้ดี หมักหมูจ้าหมักหมู หมักแตงโม
คือต้องหาไป
ซื้อขาย
ทุกคนอะไรบ่ฟัง
หน่วยเท่าไหร่ก่อน
อ้าว
30
30
หน่วยละ100 บาท
หน่วยละ100
ช่วงนี้หน่วยละ100 บาท
ไปจอดเดี๋ยวข่อยอยู่เทิงนี้เด้อบอลพุ่มข้าวไปอย่าง เออขึ้นไปด้านได้
เบิ่งครับพี่น้องว่าจะเอาวอเนาะหน่วยหนึ่งหน่วยละ100 บาทเนาะ ตัวนั้นมันก็ใหญ่แน่ อยู่ที่หลักแปดเนาะหลักแปด หลักแปดทางหลักแปดใต้ ของเมืองปากเซ ผมเย็นสบายพี่น้อง ป่าไม้หลายแถวนี้
เออมันประมาณท้ายเลย ร้านเลย
หน่วยเท่าไหร่หน่วยตัวนี้
ต้องหา
ตัวนี้หน่วย25,000 25,000 ก็ประมาณอะไรจักบาทวะ80
คือสิบ่แรงปานใด
บาทพี่น้อง บ่ฮอด100ตัวนี้
ไม่ได้บ่กี้
เอาได้ไหม
เลือกบ่เป็นเด้
บ่ฮู้เรื่องคือกันได้บักหมู่
โอ้ว่ามันหวานบ่ หวานบ่ แม่นบ่ โอแดงเอามาเปลี่ยน
<laughs> บ่แซ่บเอามาเปลี่ยน ไปเมื่อมัน หมักหมูหมักหมู
ชวนเขาสิไป
คนน้ำผึ้งเพราะว่า
ไม่เปลี่ยน
ไปต่อพี่น้อง
นี่เขาก็มาตลาดดาวเฮืองเนาะ พ่อแม่พี่น้องเขา ตลาดแลงของดาวเฮือง มาเบิ่งซื้อเครื่อง ขายแต่ แวะซื้อเครื่องก่อน มีอย่างแน่มีขนมหวาน จักสิซื้ออีหยังแหน่เนาะ เลาะเบิ่งข้าวโพดให้ลูกชายบ่ ข้าวโพดเท่าใดนี่ ฮะ สีขาวบ่
เหลือง ขาว 10,000 นับแล้วล่ะ
เลือกตัวใดดีเนาะ
ไม่เสียบก็บ่มีดอก
เอาอยู่ เอาดักแด้ใน10,000
ลวกผัก
10,000 40 บาทเนาะพี่น้องเนาะ
ถุงเท่าใดก็ปวดครับ จำได้กี่เดือน
ขอบใจ ยำแพ็คเท่าไหร่ ยำสลัด40 บาทพี่น้อง เอาจากแพ็คเนาะ เขาจะไปฝากอาปุ๋ยเนาะเพราะว่า อาปุ๋ยเพิ่นมาเฝ้าห้านนำอีแม่ เอาสองแพ็ค มันเป็นตลาดใหญ่เนี่ยเนาะเพราะว่า ตลาดแลง เราสิบ่ได้ย่างเข้าไปใน เพราะว่าพ่อน้องเกมถ่ายอยู่นอกฟ้าวแหน่ ใจ ม่วงโลเท่าใด เอาโลหนึ่ง ม่วงโล7,000โล30 บาทเนาะ ส้มแม่นบ่
ส่ง
กายรู้แล้วบ่จ๊ะ <laughs> เลย บักโมโลเท่าใด
หมูหน่วยหน่วยหนึ่ง15,000หน่วยใหญ่20,000
โอ้โหพวกไปเวโอ้ยนี่นี่
พร้อม
โอ้ยจำไม่ได้ นี่ไปเวลักเจ็ดมันแพงเก็บมาเด้อขอโทษนะ
ต้องหน่วยมันตก
ได้ ขอบใจ เอาอีหยังอีก ซื้อของ ของกินจ้ะ เลาะเบิ่ง ไปเบิ่งดอกไม้ ถุงละ10,000ถุงละ40 บาทเนาะพี่น้องเนาะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสิได้เดินทางกลับแล้วมื้อนี้ก็ได้
กลับแล้ว
เมื่อยมาเบิดมื้อเนาะพอดีตอนนี้ก็เวลา4 โมงแลงพอดีพี่น้อง
4 โมงปลาย
ชามหอดเดือนเนาะ
เมื่อยบินรถพี่น้อง
<coughs> พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวกี้ในเด้อเนาะ
ฝากเด้อ สบายด
สบายดีี